ทองหนึ่งเหรียญเงินสองเหรียญทองแดงนะครับอยู่อันดับที่สามสิบเอ็ดของการแข่งขัน ติดตามกับคุณธราทิพย์อธิพงศ์อาภรณ์รายงานจากลอนดอนครับ
มาติดตามความเคลื่อนไหวพาราลิมปิกเกม สองพันสิบสอง ที่ตอนนี้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันแล้วครับ วิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ที สิบเอ็ด ประเภทตาบอดสนิท รอบคัดเลือกฮีทที่สี่ กฤษณะจอฉุยเจ้าของสี่เหรียญทองจากเอเชียนพาราเกมที่เมืองกวางโจว วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนที่สอง เวลา สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด วินาที ผ่านเข้าไปแข่งในรอบรองชนะเลิศวันพรุ่งนี้ ว่ายน้ำผีเสื้อ ห้าสิบ เมตร ประเภท เอส ห้า พิการแขนขา รอบคัดเลือกฮีทที่หนึ่งวรวิทย์แก้วคำว่ายแตะขอบสระเป็นคนที่สี่ เวลา สี่สิบห้าจุดศูนย์สี่ วินาทีไม่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ โดยผู้ทำเวลาดีที่สุดคือลอยเพอร์กินจากสหรัฐอเมริกา สามสิบสี่จุดห้าสาม วินาที ปิดท้ายที่บ็อกเซียประเภทบุคคล บี ซี หนึ่ง รอบจัดอันดับ เจ็ดถึงแปด วิษณุหวดประดิษฐ์เอาชนะคิมเมียงซูจากเกาหลีใต้ไปอย่างขาดลอย สิบเอ็ดต่อศูนย์ คะแนนได้อันดับที่เจ็ด ส่วนในรอบรองชนะเลิศ พัทยาเทศทองจะพบกับโคเซ่คาร์ลอสโอลิเวล่าจากบราซิล โดยในขณะนี้กำลังแข่งขันกันอยู่ ธราทิพย์อธิพงศ์อาภรณ์ข่าวสามมิติ รายงาน
ติดตามประเด็นอื่นที่เกิดขึ้นรอบวันนี้ครับ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงและพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารองนายกรัฐมนตรีประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการข่าวกับหน่วยงานความมั่นคงโดยมีแนวคิดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนการที่องค์การการประชุมอิสลามหรือ โอ ไอ ซี จะขอลงพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหานั้นเห็นว่าไม่มีความจำเป็นเพราะเป็นเรื่องภายในของไทย นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยสวสรรหารับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งแล้วโดยประธานวุฒิสภามอบหมายให้ทำหน้าที่พิจารณาถอดถอนนายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งวุฒิสภานัดลงมติเรื่องนี้ในวันอังคารที่สิบแปดกันยายนนี้ พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมชี้แจงถึงการแต่งตั้งพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิเลขาธิการปปท.ให้ไปดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงยุติธรรมว่าเป็นไปเพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานและร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงต้องการให้ไปดูแลปัญหายาเสพติดในภาพรวมด้วย ผู้ส่งออกยางพาราใหญ่สามประเทศคือไทยอินโดนีเซียและมาเลเซียจะลดการผลิตยางพาราตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้าเหลือเพียงร้อยละหกสิบหรือไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ตันเพื่อพยุงราคายางในตลาดโลกให้ขยับตัวสูงขึ้น โรงงานผลิตน้ำแข็ง เอ็น เอ โคราชในเขตเทศบาลเมืองนครราชสีมาระเบิดอย่างรุนแรงส่งผลให้อาคารโรงงานและบ้านเรือนใกล้เคียงพังเสียหายมีผู้บาดเจ็บสี่คนสาเหตุคาดว่าเกิดจากถังหล่อเย็นขัดข้อง ประธานาธิบดีบารักโอบามาได้กล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมใหญ่วันสุดท้ายของพรรคเดโมแครตขอให้ชาวอเมริกันให้โอกาสเขาได้ทำงานต่ออีกสี่ปีเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศให้กลับมารุ่งเรืองเหมือนเดิมซึ่งทีมงานหาเสียงของมิตต์ รอมนีย์ตัวแทนพรรครีพับลิกันได้ออกมาตอบโต้ทันทีว่าสุนทรพจน์ของโอบามามีเนื้อหาเดิมๆและเป็นการให้คำมั่นเหมือนเมื่อสี่ปีก่อนซึ่งล้วนแต่เป็นนโยบายที่โอบามาทำไม่สำเร็จ
ข่าวสามมิติคืนนี้ลากันด้วยการแสดงของศิลปินบอยแบนด์ห้าหนุ่มจากเกาะอังกฤษ One Direction นะครับที่ปีนี้คว้ามาสามรางวัลใหญ่คือศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมมิวสิกวิดีโอเพลงป๊อปยอดเยี่ยมและรางวัลมิวสิกวิดีโอที่ได้รับการแชร์บนโลกออนไลน์มากที่สุดในงานประกาศผลรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Award หรือ วี เอ็ม เอ สองพันสิบสอง ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่นครลอสแอนเจลิสนะครับจากเพลง What Makes You Believe คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ
I tried playing it cool, but when I'm looking at you, I can't ever be brave. 'Cause you make my heart race. Shot me out of the sky.